แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจ้งอัปเดตเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เงินเข้าไวขึ้น ตรวจสอบวันโอน เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยช่วยเหลือคนพิการ กลุ่มเปราะบางในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับเงินสวัสดิการช่วยเหลือตามปกติ โดยเงินจะเข้าบัญชีไวขึ้น แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยช่วยเหลือคนพิการ โดยเบี้ยคนพิการยังคงมีการช่วยเหลือในอัตราเดิม ยังไม่มีการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยังคงใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีอัตราการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุ โดยรายละเอียดการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ หนึ่ง เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตร เป็นโครงการของกรมกิจการเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กได้รับสวัสดิการ ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนมีอายุครบ หก ปี คนละ หกร้อย บาทต่อเดือน และไม่จำกัดจำนวนบุตร โดยมีเงื่อนไขเป็นเด็กที่มีสัญชาติไทย อาศัยอยู่กับบิดามารดาหรือผู้ปกครอง ที่ดูแลเด็กในครัวเรือนที่มีสมาชิก มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ผู้ที่มีคุณสมบัติเข้าเงื่อนไข สามารถลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้ตลอด ซึ่งสามารถยื่นคำร้องในพื้นที่ที่เด็กแรกเกิดและผู้ปกครองอาศัยอยู่จริง ในนั่นก็คือในพื้นที่อาศัยอยู่ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ดังนี้ กรุงเทพมหานคร ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขต เมืองพัทยา ลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา และส่วนภูมิภาค ลงทะเบียนได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาล นอกจากนั้นยังสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กได้ แต่ทั้งนี้ผู้ปกครองต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตน ผ่านแอปพลิเคชันไทยดีของกรมการปกครอง
สอง เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุซึ่งมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ สัญชาติไทย ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใด จากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท ที่ได้จัดให้อย่างเป็นประจำ จะได้รับการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตลอดชีวิต โดยแบ่งตามช่วงอายุแบบขั้นบันไดดังนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี จะได้รับเดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี จะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท สำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์การขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้แล้ว ภายในเดือนกันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด คุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้สูงอายุรายใหม่ และยังไม่เคยลงทะเบียน สอง สัญชาติไทย สาม เป็นผู้มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นับอายุจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดตั้งแต่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้า ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก ทั้งนี้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเอง หรือมอบหมายให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนได้ โดยเตรียมเอกสารหลักฐาน สาม เงินเบี้ยผู้พิการ คนพิการทุกคนที่มีสมุดบัตรประจำตัวคนพิการ มีสิทธิ์ลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการ คนละ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนได้ดังนี้ หนึ่ง คนพิการที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ได้รับเบี้ยคนพิการรายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน สอง คนพิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ได้รับเบี้ยคนพิการรายละ แปดร้อย บาทต่อเดือน ทั้งหากเป็นคนพิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะสามารถกดเพิ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนอีก สองร้อย บาทต่อเดือน รวมได้รับรายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ขึ้นทะเบียนคนพิการรายใหม่ ผู้พิการรายใหม่สามารถติดต่อขึ้นทะเบียนคนพิการได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ที่ศาลากลางจังหวัดในทุกจังหวัด หรือพื้นที่กรุงเทพมหานคร ติดต่อได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพมหานคร